แบนไปเลยแก๊งอายุอ่ะ ไอ้ยอดไอ้เวฟโอ้ย
มันโดของเพื่อนคือมันลูดหรือว่ามันเก็บเฉย
มันเก็บเก็บ ไอ้ยอดอ่ะโดนโดนสองครั้งแล้วไอ้แฟงจับติดอ่ะไอ้แฟงรู้เลย หลายคนแล้ว ไอ้ยอดอ่ะไอ้ยอดเนี่ยมากสุดแล้ว
ตอนในกิจมันเล่นกิจกรรมแจกสไนกูยังเอาสไนให้แม่งเลยทั้งที่
เออนั่นแหละไอ้เวฟอ่ะ มันใช่
ชุดเคลียร์วิวชุดใบต่อ มั่วนะห่วงของด้วย บอกให้
ไอ้ไอ้เวฟไอ้วอยอ่ะ
คนไหน
ผมบอกผมบอกแค่นี้แหละให้สังเกตกันเอาเองผมผมลงรอบเดียวผมรู้สึกว่ามันวุ่นมันวุ่นเลยไง
ตีอาจจะเจอ
พี่เดชเราไป
ตัวแมวเปล่า ถ้าถ้าคนที่คัดมาไม่มีมั่ว
เดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้ สังเกตกันดีๆแล้วกัน เดี๋ยวมันต้องมีการลืมตัวมั่งเนี่ยมาดู
พี่ต่อเอ้พี่ต่อเขายิงครบดีกว่า
รู้หมดแล้ว
ห้องไหนห้องไหน
พี่ต่ออยู่ไกลไง บางทีมีคนเกิดอะไรแบบนั้นอ่ะ
ห้องไหนแต่
ยี่สิบแปด
มันอยู่ไหนกันวะ
พี่เดชไปที่เดิม
ใครมีบังเกอร์วางดันเลย
โอ้ยบ้านหนึ่ง
มาห้าเองมันบอกมาแล้ว
เนี่ย
มันบอกว่าเรามา
ตอนนี้เห็นสอง
มันบอกว่าเรามาห้าเองอ่ะจัดหนัก
โอ้ยมีเอลเอส
เวียดอ่ะเวียดว่ะ
เวียดเอสเฮ้ยเวียดเอส
เราเนี่ยแกแก
เอ้าพี่ต่อเอ้าพี่ต่อ
ตกใจสัส
นั่นเลยบอกพี่กิตเล่นเบสอยู่
โอ้โหเหี้ย
โอ้ย
ไป
ทนายอยู่บนหลังคาดีๆ
ตำรวจตำรวจ สองตัวสองตัว
เฮ้ย เฮ้ยไม่ต้องลงมาแล้วไม่ต้องลงมาเดี๋ยววิ่งลงมา ไอ้อยู่บนเขาไม่ต้องวิ่งลงมาแล้ว
โอ้ยในป่าแม่งตีอ้อม พี่ต่อ
ต้องอ้อมไปนู่นให้ได้ไปหินแดงสามไม่ได้ไปหินแดงสามไม่ได้ต่อ ไอ้สองคนน่ะพาวีเอสไป พาต่อไปดิ
ล้อ
ดันมาแล้ว
เฮ้ย
ตายสาม
จ้า จ้าไม่มี
ทำไมเอาอย่างจะต่อเลยคนเยอะ ต่อซ้ายซ้ายล่างมา ตาย
ดอกคอนเทนต์ดอก
ตายกันหมดแล้วเพื่อนเรา
ตายหมดเลย
เฮ้ย
ตาย
คนขึ้นมา
ได้ครับ
เอ้า
ดันเลยดัน
ตะแมว
ใครยังอยู่เก็บของพี่ต่อได้หน่อย
เก็บไม่ได้แล้ว
พี่ปั่นไม่น่าพูดเลยจัดหนัก
แม่งจะหนักเราเลย
จัดหนัก
แทน
ต่ออยู่ไหนตำแหน่งต่ออยู่ไหนอ่ะ
ต่ออยู่ขวาล่าง
บอกว่ามันอีกาไม่ใช่เหรอพี่
ไม่ใช่
ขวาหน้าตะแมวเลย
แทนเขียว
บอกมันชื่อวอลวาวแล้วก็
แทน
มีโล่ ข้างหน้า
โอ้เยอะกว่านั้นอีกตาแมว
ผมพอ
มันมันอ้อมไม้แดงสองด้วยสองตัว
เยอะ
อ้อมหมดอะ
เยอะชิบ